หน่อย
สวัสดีครับผมศรมีชัยกีล่าสปอร์ตครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ชื่อเหรียญทองครับ
เพิ่งเปลี่ยนไฟต์แรกเลยป่ะ
ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดีพันธ์
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นกู้ป้องซ้อมบ้าง
ก็มีแหลมสิงห์มีสิทธิชัยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
26ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
64 65
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอกับ พรวิเศษเนาะยังไม่เคยต่อยกันครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องยัง
เขาก็ฝีมือครับซ้ายเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตามสไตล์ครับชิงออกก่อนครับ
มีอะไร ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
เมาคีครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
พ่ายไปคะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
128ครับ
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็128เมื่อเช้าลดเท่าไหร่เนี่ย
ลดปอนด์ครึ่งครับ
บอลครึ่งนี่เหลือแค่ไหร่
เหลือจุดเก้า
โอ้อีกชุดหนึ่งนะไหวไหม ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มที่เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พ่อมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
เอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ 6-7 กิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่ตอนนี้
ก็200กว่า
หลักร้อยบวกกันนะ
ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและฝาก
วันนี้
FC ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่ วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ